ผมก็ไม่มีเวลา ที่จะแนะนำสั่งสอน เพื่อนฝูง เพราะงานผมก็มูลอยู่ตลอดดังที่เห็นนั่น เพราะฉะนั้นจงพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติ อย่าถืออะไรเป็นใหญ่ เป็นโตเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ยิ่งกว่า สติที่จ่ออยู่ในหลักธรรมหลักวินัย หลักธรรมหลักวินัยนี้แหละ เป็นทางเดิน เพื่อความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวเท่านั้น นอกนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงรับรอง เลยว่าผู้ที่ข้ามเกินหลักธรรมหลักวินัยนี้จะ เป็นไปเพื่อความสุขก็เจริญและพ้นจากทุกข์ไปได้ไม่มี เพราะฉะนั้น เราผู้ปฏิบัติให้ยึดหลักธรรมหลักวินัย เป็นหัวใจของเรามีสติคอยประคับประคองระมัดระวังรักษาตัวให้ดี เรื่องมรรคผลนิพพานอย่าไปคิด ให้เสียเวลาเวลากับสิ่งนั้นการนี้เวลานั้น สถานที่นั่นที่นี่อย่าไปคิดให้เสียเวลา นอกจากสติ กับธรรมที่เราก้าวเดินอยู่ด้วยจิตตภาวนาของเรา ทุกอิริยาบถ อันนี้เป็นความภาคเพียรของผู้จะทรงมรรคทรงผลโดยตรง นอกนั้นไม่มี อันนี้เป็นเครื่องยืนยันเราจะหาสิ่งใดซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวงเสียมากต่อมาก มาเป็นที่ยึดที่เกาะแล้วก็คว้าโน้นคว้านี้มีแต่ความเหลวไหลไปตามกิเลสทั้งนั้น สิ่งที่แน่นอนที่เป็นสวากาตธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั้น คือธรรมคือวินัย ให้ยึดนี้นี่ไว้ให้ดีนี่ละ เป็นทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานโดยตรงไม่ว่าครั้งใดสมัยใด ผู้ที่ยึด ตามหลักธรรมหลักวินัยด้วยความเข้มงวดกวดขันในตัวเองอยู่เสมอ จะเป็นผู้ก้าวเดิน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าโดยลำดับลำดา ในทางความภาคเพียรไม่ท้อถอยอ่อนแอ จึงขอให้ทุกท่านได้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ การที่ผมสอนเพื่อนฝูงทั้งหลายนี่ผมหมดความสงสัยมาเป็นเวลาห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าปีนี้แล้ว ไม่มีแง่ใดที่จะให้เกิดความสงสัยในธรรมทุกขั้นทุกภูมิ ที่นำมาสั่งสอนเพื่อนฝูงสอนด้วยความแน่ใจจากหัวใจที่รู้กระจ่างแจ้ง เต็มอยู่ภายในจิตนี่เรียบร้อยแล้ว จึงไม่มีอะไรสงสัยในศาสนาของพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสนาชั้นเอกอุ ไม่มีแง่ใดที่จะให้เกิดความข้องใจสงสัย แม้แต่น้อยเลย จึงขอให้พากันลงใจ ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยนี่คือทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ สิ่งที่เราประกอบก็คือความภาคเพียร อย่าให้เคลื่อนคลาดจากหลักธรรมหลักวินัยหลักวินัยสำคัญมากนะ ใครอย่าถือว่า <coughs> วินัยไม่สำคัญ วินัยนี่สำคัญมากทีเดียว ถ้าลงได้ข้ามเกินด้วยความฝ่าฝืนแล้วผู้นั้นหมดหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปหาความเจริญไม่ได้เลย ผู้ใดมีหิริโอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อพระโอวาทที่แสดงไว้แล้วคือบัญญัติไว้แล้วนั่นเอง อยู่ตลอดเวลาผู้นั้นจะเป็นผู้ก้าวเดินตามศาสดา จะไม่เป็นอื่นเป็นใดแหละจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียว ทางด้านธรรมะความเพียร ภายในใจของเรา ใครเป็นผู้ให้ผู้ปฏิบัติในธรรมขั้นใดตอนใดหรือ เป็นคำบริกรรมให้เป็นหลักใจของตนเองในขั้นเริ่มแรกที่ยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์ ก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ด้วยความมีสติเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งสติ และถือคำบริกรรมในธรรมบทนั้นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของใจ อยู่แล้วผู้นั้นแน่นอนว่าจิตนี้จะเข้าสู่ความสงบได้ไม่สงสัย เพราะจิตที่เผลอเมื่อไหร่นั่นน่ะคือกิเลสเอาไปแล้วเอาไปแล้ว มันจึงตั้งไม่ได้พอเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมดังที่ผมเคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วนี่ผมได้ทดสอบตัวเองมาพอ จนถึงขั้นว่าลงใจ ว่าเราอาจสงสัยใน ธรรมทั้งหลายที่เราเจริญแล้วเสื่อมแล้วเสื่อมนั้นเพราะ เราไม่ได้ใช้คำบริกรรม มีแต่สติเฉยๆ เผลอได้ทีนี้เราจะตั้งใหม่ ให้ มีคำบริกรรมแล้วก็มีสติติดแนบกับคำบริกรรมไม่ยอมให้จิตคิดออกนอกลู่นอกทางหรือคิดในแง่ใด นอกจากคำบริกรรมนี้เท่านั้นนี่ล่ะ จิตของเราจึงเสื่อมถ้าเราทำอย่างนี้เราค่อนข้างแน่ใจแล้วเพราะว่าแม่ครูอาจารย์ก็สอนอยู่แล้ว จึงได้ประมวลลงมาลงใจในจุดว่าคำบริกรรมนี้ละ ที่นี่เอาฝากเป็นฝากตายคำบริกรรมนี้เลยจะไม่เป็นอีก นี่จึงได้พูดว่าเป็นเหมือนระฆังดังเป่งเลย นักมวยต่อยกันพอระฆังดังเป่งก็ต่อยเลยอันนี้ลงใจปึงนั่นเท่ากับระฆังดังเป่งปึงว่าจะบริกรรมไม่ให้เผลอ ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนี่เรียกว่าระฆังดังเป่งจากนั้นปั๊บก็ผมชอบพุทโธเป็นนิสัย พุทโธเลยติดแนบตลอด ทั้งวันไม่ยอมให้เผลอ เอามันจะเผลอไปไหนได้ สติติดเอาทุกข์ก็ทุกข์เป็นตายไม่ยอมให้เผลอไม่ปล่อยวาง พุทโธกับสติ เอาถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนะผมไม่ได้ลืมสดๆร้อนๆ ทุกข์มากนะเราตั้งสติเบื้องต้นเพราะจิตที่มันเคยคิดเคยปรุงไปทางกิเลสมันเป็นเหมือนน้ำพุ พุ่งออกมาจากใจดัน คำว่าพุทโธให้แตกกระเจิงไปหมดเลยแล้วไอ้น้ำพุของกิเลสมันจะพุ่งไปตามหน้าที่ ที่มันเคยมาแล้วจนชิน เราจึงต้องบังคับเอาพุทโธบังคับจิตไม่ให้คิด อย่างอื่นอย่างใด ให้มีแต่คำว่าพุทโธอย่างเดียวเท่านั้นกับสติบังคับไว้อีก อย่างนี้ เอาจนหนัก ทุกข์มากแต่สำคัญที่ไม่ยอมถอย ไม่ได้หลายวันนะ เนี่ยที่เอากันอย่างนี้หนัก วันแรกนี้หนักมาก พอวันที่สองมาก็ค่อยเบาลงทั้งทั้งที่ก็ไม่เผลอด้วยกัน จากนั้นสามวันสี่วันที่นี่เบาลงเบาลงไอ้น้ำพุของกิเลสนั้นจะเบาลงมากเบาลงมาก น้ำอัดน้ำธรรมคือคำบริกรรมนี้จะคล่องตัวไปเรื่อยๆสติติดแนบกันตลอดทุกวันไม่ให้เผลอเลย ต่อไปก็ค่อยตั้งรากตั้งฐานได้นี่แหละได้เอามาสอนเพื่อนผมผมได้ทำมาแล้ว ถึงขั้นระฆังดังเป๋ง คือลงใจแล้วที่นี่ฟัดกันเลยทีเดียวก็ได้ผลดังที่ว่านี่ ท่านผู้ใดเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจอย่างนี้แล้วแน่นอนจิตใจต้องสงบได้ไม่เป็นอื่นได้ทำแล้วให้เห็นชัดเจนประจักษ์ใจ ทีนี้เวลาเจริญขึ้นไปแล้วมันเคยเสื่อมแต่ก่อนเอาเสื่อมก็เสื่อมปล่อยเลย มันจะเจริญก็เจริญเพราะอยาก เจริญไม่อยากให้เสื่อมไม่อยากเท่าไรมันก็เสื่อมต่อหน้าต่อตาเขานี่ปล่อยทั้งความเจริญและความเสื่อม นี่สิ่งที่ไม่ปล่อยก็คือคำบริกรรมกับสติจะไม่ปล่อยตายด้วยกันกับนี่เลยก็เอากันอย่างนี้พอถึงขั้นที่มันจะจะลงไม่ลงที่นี่นะเอาปล่อยเลยไม่เป็นอะไรกับตายอยากกับมันละคำบริกรรมนี้ให้ติดกับตัวเองมันก็ขึ้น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 ที่นี่ไม่ลงเจริญไปเรื่อยเรื่อย จึงจับหลักได้ว่าอ๋อนี่เป็นเพราะเราเผลอ ที่ไม่ได้คำบริกรรมกำกับนี่เองมีแต่กำหนดสติเฉยเผลอได้นั่นเอาละที่นี่คราวนี้เราทำอย่างนี้ไม่เผลอ แล้วจิตเห็นผลประจักษ์อย่างนี้ตั้งแต่นั้นจิตก็ก้าวขึ้นเรื่อยเรื่อยนี่ สอนผู้ที่เริ่มต้นอยากจะได้หลักได้เกณฑ์ในจิตใจให้ทรงความสงบเย็นใจของ เราจากความภาคเพียรที่ประกอบ แล้วก็ขอให้พากันทำอย่างนี้อย่าพากันเลาะแหละนะ อย่าเสียดายความคิดความปรุงที่กิเลสหลอกลวงมานานแสนนานแล้ว อย่าเสียดายเราเคยคิดมามากต่อมากแล้วปล่อยให้หมด เอาที่ที่มันขมขมเนี่ยกิเลสมันถือว่าขมเหมือนบรเพชรคือคำบริกรรม เนี่ยบังคับใส่นั่นนะแล้วขมนี่ก็จะหวานเข้าไปแล้วต่อไปหวานหวานไปเรื่อยเลย ทีนี้ก็จิตสว่างไสวขึ้นมาแล้วให้จำนี้ให้ดี ขอให้มีหลักใจนะผู้ปฏิบัติอย่าเลาะแหละโลเล ถ้าล่อแหละแล้วจะทำอะไรไม่ได้เรื่องนั้นจะบริกรรมภาวนาแบบใดวิธีใดความล่อแหละจะไปทำลายให้ล้มเหลวไปหมดถ้าความจริงจังจับได้ตรงไหนเมื่อถูกแล้วจับให้ถูกแล้วเอาไปเลย แล้วจะมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วผู้มีธรรมขั้นใดก็ตามสติเป็นของสำคัญมากอย่าปล่อยอย่าวางสติ ในเบื้องต้นสติต้องเป็นพื้นฐานสำคัญ ขั้นต่อไปจิตมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับแล้วออกทางด้านปัญญาในปัญญานี้จะมีเป็นระยะนิดหน่อยนิดหน่อยเบื้องต้นจะมีแต่สติเป็นพื้นฐาน ต่อเมื่อปัญญา ได้ออกทำงานทางด้านคลี่คลายสกลกายซึ่งเป็นของสำคัญมากในตัวของเรา กิเลสในหัวใจสัตว์ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะรุนแรงยิ่งกว่ากามกิเลส ราคะตัณหานะให้จำให้ดี ตัวนี้ตัวฝังลึกมากที่สุดประหนึ่งว่ากิเลสทั้งมวลมีตัวนี้เท่านั้น เหมือนหนึ่งว่ามีกิเลสตัวเดียว มันใหญ่กว่าเพื่อนกว่าฝูงบังคับให้โลภให้โกรธให้อะไรอยู่กับตัวนี้เป็นสำคัญพอตัวนี้เบาลงความโลภมันก็เบาความโกรธก็เบาเนี่ยเพราะตัวนี้เบาลง เอาให้พิจารณาทางด้านอสุภะอสุภัง <coughs> พิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ดูข้างในข้างนอกผิว หนังเหล่านี้มันบางนิดเดียวเท่านั้นดูเอานะ นี่มันประดับคนทั้งคนกลายเป็นนางงามจักรวาลไปได้ทั้งทั้งที่หนังมันบางๆเป็นเครื่องหลอก มันยังถือว่าเป็นนางงามจักรวาลไปได้ใหญ่โตไหมกิเลสหลอกลวงคน นั่นแหละแล้วค่อยคลี่คลายเข้าไป เบื้องต้น มันไม่ชำนาญเราก็ต้องพยายามฝึกใช้การพินิจพิจารณาแต่ขอให้มีจิตให้จิตมีความสงบบ้างพอประมาณก่อนจิตถึงจะไม่หิวโหยในอารมณ์ต่างๆถ้าจิตยังไม่มีความสงบบ้างเลยนี่พาพิจารณาทางด้านปัญญานี้มันจะกลายเป็นสัญญาทะเลสลายออกนอกลู่นอกทางกลายเป็นกิเลสไปเลยนะ ท่านจึงสอนเรื่องสมาธิเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้อิ่มอารมณ์ทั้งหลายแล้วพาพิจารณาทางด้านปัญญานี้แม่นยำมาก ที่พระเจ้าสอนไว้ล่ะศีลปริภาวิโตและปัญญาปริภาวิตังนี่แหละ สอนไปตั้งแต่นี่แหละไปคือหล่อเลี้ยงกันเป็นลำดับหนุนกันเป็นลำดับลำดาไป ให้เราจับจุดนี้ไว้มรรคผลนิพพานอยู่ที่หัวใจของเรานะอย่าไปคิดอื่นใด ให้กิเลสหลอกไปหลอกไป อยู่ที่ความเพียรของเรานี่แหละหนุนให้ดี การพิจารณาร่างกายนี่ก็แล้วแต่อุบายของผู้ใด <coughs> มันเป็นอุบายวิธีการของแต่ละคนละคนที่จะนำมาใช้เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในชนกายของตนให้นำมาคิด เราจะพิจารณาให้เป็นของเน่าของเหม็นของเปื่อยแตกสลายทำลายลงไปพิจารณาภายนอกคนอื่นหญิงอื่นชายอื่นก็ได้ พิจารณาเราเป็นอย่างนั้นก็ได้เนี่ย มันเป็นเรื่อง สมุทัยมันติดได้ทั้งข้างนอกข้างในเมื่อพิจารณาเป็นมรรคพิจารณาข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้เป็นมรรคด้วยกัน ให้นำมาพิจารณานี่ละทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ พอจิตมีความสงบเป็นปากเป็นทางแล้วให้ใช้ปัญญาอย่าไปนอนอยู่เฉยๆนะ ความสงบนี้สงบไปเรื่อยๆแล้วก็มีเพียงเท่านั้นไม่ได้ มีความแยบคายยิ่งกว่านั้นผมเคยเป็นมาแล้วสมาธิเต็มภูมิมาถึงขนาดห้าปี ไม่มีละในเรื่องที่จะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันรำคาญ ถ้าอยู่ด้วยความสงบแน่วอยู่อันเดียวเท่านั้นทั้งวันอยู่ได้ อยู่ไหนอยู่ได้เลยสบายอยู่กับนั้นแล้วไม่รู้ตัวว่าติดสมาธิแล้วไม่อยากใช้ปัญญานี่ละ จึงต้องเอาดึงออกมา เมื่อมันมีกำลังพักทางความสงบแล้วเอาออกมาใช้ทางปัญญาเบื้องต้นมันจะไม่อยากออกนะถือว่าเป็นการกวนความสงบคือสมาธิของตน แล้วให้ดึงออกจำให้ดีคำเหล่านี้ดึงออกพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์พอพิจารณาไปพิจารณาไปนี่สมาธิเป็นเครื่องหนุนมันอิ่มอารมณ์แล้วมันไม่ไปคิดเรื่องอื่นนอกจากทางด้านปัญญาที่ เราตั้งหน้าตั้งตาพิจารณามันจะพิจารณาทางนั้น แล้วค่อยแยบคายออกไปแยบคายออกไปพิจารณาอสุภะฟังพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคลาด ไล่คาดนานั่นแหละ กลับไปกลับมาจนมูลคลาดมูลไถมันแหลกลงไปพอปักพอดำก็ปักพอดำอันนี้พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าจนเรื่องอสุภะสุพังมีความชำนิชำนาญ แล้วคล่องแคล่วไปโดยลำดับลำดา ทีนี้ปัญญาจะค่อยก้าวเดินเห็นผลแห่งการพิจารณาของตนนี่เป็นก้าวสำคัญมาก จากนั้นก็ดังที่เทศในวันเข้าพรรษามันจะก้าวเข้าสู่อสุภะที่จะตัดราคะตัณหาตรงนั้นแต่อันนี้ยังไม่ชำนาญยังก้าวไม่ได้ก็สอนวิธีแล้ว ให้ท่านทั้งหลายจำให้ดีนี่ละทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพาน ปัญญาอย่าปล่อยอย่าวางเมื่อมีความสงบพอเป็นปากเป็นทางแล้วให้ตั้งหน้าตั้งตาพิจารณา ทางด้านปัญญาแล้วจิตใจที่ออกรู้ทางด้านปัญญานี้จะเบิกกว้างออกไปกว้างออกไปขยายออกไป ละเอียดละออเข้าไปผิดกับสมาธิเป็นไหนๆนะจนถึงขนาดที่ว่าได้มาตำหนิสมาธิว่ามันนอนตายเฉยๆสมาธิไม่ได้แก้กิเลสปัญญาต่างหากแก้กิเลสมันรู้ขึ้นมาในตัวเองแก้กิเลสรู้กิเลสไปโดยลำดับดาแต่อยู่ในสมาธิไม่รู้อะไรรู้อันเดียวแน่วเป็นเอกตาจิตเอกคตาลมเท่านั้นเอง พอออกทางด้านปัญญามีความแยบคายจึงให้ใช้ปัญญาให้ดีทางด้านอสุภะอสุภัง กิเลสตัวนี้หนามากนั้นหนักมากนะอดถ่วงมากทีเดียว พอตัวนี้ค่อยเบาไปเบาไปทุกสิ่งทุกอย่างจะเบาไปตามๆกันหมดจึงทราบได้ชัดเจนว่า กามราคะนี้รุนแรงมากออกสนามแนวรบทั้งหมดอยู่ในนี้หมดทีเดียว พอตอนนี้อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงสิ่งทั้งหลายก็อ่อนไปตามๆกันหมดฟาดสันตัวนี้ให้ขาดลงไปจนนั้นสิ่งทั้งหลายมันก็ขาดไปตามๆกันเพราะตัวนี้เป็นเจ้าอำนาจบาทหลวงอันใหญ่หลวงให้พิจารณากันตรงนี้นะ ผมจะเป็นห่วงเป็นใยกับเพื่อนกับฝูงทั้งหลายกลัวจะไม่ได้ทรงมรรคทรงผลตามทางศาสดาที่สอนไว้ทั้งๆที่เราเป็นกรรมฐานเต็มตัวด้วยกัน เรียกปฏิบัติกรรมฐานทุกวี่ทุกวันตั้งแต่ เริ่มปฏิบัติมาจนกระทั่งบัดนี้ไม่ปรากฏผลในการปฏิบัติธรรมของตนทางด้านจิตภาวนานี้ไม่ดีเลย ไม่มีความหมายไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเป็นโมฆะกรรมฐาน เพราะฉะนั้นจึงพาให้กันเน้นหนักในทางด้าน <coughs> สมาธิก็เอาให้สงบให้ได้ เอาทางด้านปัญญาก็เอาให้มีความแยบคายจนได้พอ ปัญญามันแยบคายแล้วมันจะค่อยรู้ไอ้เรื่องอสุภะอสุภังมันคล่องตัวถึงขนาดแยบเดียวเท่านั้นมันพุ่งขาดสะบั้นไปหมดไปหมดนี่คือปัญญาชำนาญผมเป็นมาหมดแล้วนะเรื่องเหล่านี้ เพราะงั้นเมื่อจากนั้นแล้วจึงได้เข้าประมวลกันเข้าขั้นที่จะตัดขาดจากราคะดังที่ผมพูดแล้วแต่ไม่บอกในจุดที่มันขาดมันจะเป็นสัญญาอารมณ์แก่ผู้ ผู้ปฏิบัติให้เป็นสติของตัวเองแล้วจ้าขึ้นมาเลยเอออย่างนี้นั่น ขาดหรือไม่ขาดมันก็รู้เอง ถ้าเราบอกว่าให้ทำอย่างนั้นนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นมันไปหมายอย่างลึกลับเสีย แล้วมันก็เอาอันลึกลับที่ไปหมายมาเป็นความจริงแล้วหลอกตัวเองไปลึกๆเพราะฉะนั้นธรรมะอันนี้แม้พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็ไม่เคยบอก เวลามันผ่านเข้าไปผังนี่มันก็รู้เองทีนี้ท่านสอนท่านก็สอนเลยจากนั้นไปเยอะในจุดนั้นท่านไม่สอน ให้ผู้นั้นพิจารณาตัวเองขอให้ เรื่องอสุภะมีความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็มาตั้งจุดที่ว่าเอาให้มันรู้ในจุดนั้นให้ดี ไม่ต้องไปหมายอะไรมันจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนมันจะรู้ตรงนั้นราคะที่แท้จริงที่ตัดขาดกันตรงไหนมันจะตัดขาดในจุดนั้นแหละโดยไม่มีใครบอกหากรู้เองอ๋ออย่างนี้เองนั่น เวลาไปบอกซะก่อนมัน หมายอย่างละเอียดนะ หมายแล้วมันเลยความสำคัญมั่นหมายมาเป็นมรรคเป็นผลเลยไม่ได้เรื่องนะให้จำไม่ดีเพราะฉะนั้นผมจึงไม่บอก มีแต่บอกวิธีการให้ฝึกซ้อมกันไปเข้านั้นแล้วให้เข้าตรงนั้นให้ดูถ้ายังไม่พอเอาพิจารณาอีกซะก่อนเอาสุภาพสุฟังแล้วรวมตัวเข้ามาตั้งลงในจุดนั้นไม่ทำลายเพ่งดูมันจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนให้ดูตัวนั้นอ่ะตัวสุภาพสุพัง ที่เรามาตั้งไว้ตรงไว้ตั้งไว้ตรงหน้าของเราไม่ทำลาย แล้วไม่โยกย้ายไปไหนด้วยเจตนาให้มันเป็นของมันเองหากมันจะโยกย้ายไปไหนให้มันเป็นของมันเองมันจะเข้าหรือมันจะออก ตัวกองอสุภะกองนั้นน่ะให้มันรู้เองนั่นแหละมันจะตัดสินกันที่ตรงนั้นเรื่องราคะอยู่ที่ไหนไม่ต้องถามที่นี่ขาดจะราคะก็ไม่ต้องถามอ๋อขึ้นทันทีเลยเดียว นี่นี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากหากมันยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวไปมาของนั้นเอาพิจารณาซ้ำอีกให้มีความชำนิชำนาญแล้วตั้งดู อยากทดสอบดูความจริงของอสุภะตัวนี้มันจะไปยุติกันที่ตรงไหนเอาตรงนั้นล่ะมันจะไปยุติกันโลกที่ตรงไหนก็รู้ตรงนี้แหละนะถ้าอันนี้แสดงคราวหลังนี่คราวคราวหลังนี้แล้วจะรู้ทันทีนี่ นี่เรียกว่า ถึงขั้นนี้เป็นขั้นที่จิตชุลมุนกับอสุภะสุภังมากทีเดียวหมุนติ้วติ้วเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อม ดังที่พูดแล้วหลังจากนั้นไปแล้ว มีที่ก้าวก้าวเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเป็นอัตโนมัติไปแล้ว นี่แหละก้าวแรกคือเรื่องกามราคะขอให้ท่านทั้งหลายเอาหนักแน่นในกามราคะ เอาให้หนักแน่น ด้วยอสุภะอสุภัง ทุกขังอนิจจังอนัตตาให้เต็มเหนี่ยวอยู่ในนี่แหละนี่แหละมรรคผลนิพพานขาดจากราคะแล้วเราจะขาดจากความกดถ่วงทุกสิ่งทุกอย่างกองทุกข์ทั้งหลายมารวมอยู่ที่กามกิเลสทั้งหมดนะ พอตัวนี้ขาดทีนี้ไม่มีอะไรดึงลง กิเลสตัวนี้ดึงลงน่วงถ่วง ลงแหม จะเป็นจะตายจริงนะพอนี่ขาดนี่ไม่ดีดขึ้นเรื่อยเรื่อย ดังที่กล่าวแล้วว่าพระอนาคาท่านไม่ท่านไม่ลงท่านจะลงมาหาอะไร มันขาดแล้วก็มีแต่ขึ้นข้างหน้าเรื่อยเรื่อย ดังที่ท่านลำดับไว้ตามภูมิของจิตของธรรม ธรรมก็อวิหาตปาสุสาสสีเนี่ยภูมิ ของของธรรม จับของจิตจะไปพักอยู่เป็นระยะระยะภูมินั้นจิตอยู่ในขั้นใดแล้วจะไปตามขั้นของตน นี่ขึ้นไปเรื่อยอย่างนั้นนะให้ลงไม่มี นี่นะให้พากันจดจำทุกคนเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านี้ไม่ถึงยิ่งกว่านี้ไปละให้พอเหมาะพอดีเอาละพอเอาเรื่อยๆเลย